เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะเพิ่มเติมในสาระการเรียนรู้ที่1นะคะในเรื่องของ การนำข้อคิดและแบบอย่างที่ดีของพุทธ สาวกไปปฏิบัติ นะคะ ซึ่งนั่นก็คือพระราหุลค่ะเด็กๆเด็กๆติดตามในคลิปวิดีโอที่คุณครูจะให้ดูได้เลยนะคะ
พระมารดาบอกว่า พระบิดามีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล นับแต่พระบิดาออกบวชก็ไม่ยินดีในราชสมบัติ ข้าพระองค์มาทูลขอทรัพย์สมบัติเหล่านั้น ในฐานะที่ข้าพระองค์เป็นรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ต่อไป
ทรัพย์สมบัติภายนอกเป็นสิ่งชักนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เราจะมอบอริยทรัพย์อันเป็นทรัพย์ภายในที่ประเสริฐสุดให้แทน ราหุล เจ้าจงรับอริยทรัพย์อันประเสริฐเอาไว้เถิด สารีบุตร เธอช่วยปลดเปลื้องทุกข์ และมอบอริยทรัพย์ด้วยการบรรพชาราหุล ให้เป็นสามเณรเถิด ราหุล นับแต่นี้ไป เธอก็คือสามเณรราหุล
โธ่ เมื่อตอนที่สิทธัตถะออกบวช ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราก็หวังจะได้นันทะสืบราชสมบัติต่อ แต่พระพุทธองค์กลับพานันทะออกบวช เหลือแต่หลานราหุลของเรา ที่พอจะเป็นรัชทายาทสืบต่อไป พระพุทธองค์ก็พาราหุลไปบวชอีก ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้อีกไม่นาน บรรดาสักยวงศ์ก็จะไปบวชจนหมดแน่ เราต้องรีบไปทูลขอพรพระพุทธองค์ที่นิโคธารามซะแล้ว ขอพระพุทธองค์ทรงโปรดด้วยเถิด นับแต่นี้ต่อไป ถ้ากุลบุตรผู้ใดที่ต้องการบวชในพระพุทธศาสนา หากบิดามารดายังไม่ยินยอมพร้อมใจ อนุญาตให้บวชแล้ว ขออย่าให้บรรพชาแก่กุลบุตรผู้นั้นเลย
พระบิดาเราอนุญาตให้ตามที่ขอ พรุ่งนี้เราจะพาพระนันทะ และสามเณรราหุล กับเหล่าพระสงฆ์กลับวัดพระเวฬุวันที่กรุงราชคฤห์
ต้องกางให้สุดๆนะ ห้องจะได้สว่างสว่าง อรุณสวัสดิ์ขอรับ พระอาจารย์สารีบุตร พระอาจารย์มหาโมคคลานะ แล้วก็เสด็จอาพระอานนท์
อรุณสวัสดิ์เณรน้อย
อรุณสวัสดิ์ราหุล
อรุณสวัสดิ์ราหุล มาสีฟันทางนี้ด้วยกัน
แม่ ดูตัวเองอย่างไร ก็แปลกดีนะ โดยเฉพาะตอนไม่มีผมเนี่ย <laughs>
ว่าแต่รู้ไหม พระพุทธองค์ บอกสอนเรื่องอานิสงส์ของการสีฟันคืออะไร
ครับจำได้ครับจำได้ เสด็จพ่อบอกว่าอานิสงส์ของการสีฟันมีดังนี้ครับ 1. ทำให้ปากหอมๆนะ 2. ตาสว่าง 3. ประสาทที่นำรสอาหารหมดจดดี 4. เสมหะไม่ห่อหุ้มอาหาร 5. อาหารย่อมอร่อยแก่เขา
ยังเรียกเสด็จพ่ออยู่อีกเหรอ
แหม ติดปากอยู่นะ ขอเวลาปรับอีกหน่อยนะครับ พระอาจารย์สารีบุตร
ได้เลย เช้านี้เราต้องออกบิณฑบาตกันนะ พระพุทธองค์จะนำพวกเราไปด้วยกัน
ดีเลยดีเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นของวันแรกนะ นี่บาทของผมเหรอครับ ใหญ่จังครับ
ก็เรายังตัวเล็กอยู่นี่นา
เสด็จพ่อ ผมอยู่สุดท้ายเลย อุ้ยหันมาพร้อมกันเลย คือพูดกับเสด็จ อุ้ย <laughs> ลืมครับ พระพุทธองค์ คือ ผมเดินไม่ทันขอรับ
เฮ้ย ดูสิ ดูสิ มีเด็กรุ่นเราเป็นนักบวชด้วยละ
<laughs> จริงด้วยจริงด้วย สงสัยที่บ้านไม่มีอะไรกินแน่เลยว่ะ ถึงต้องมาเที่ยวขอกินกับพวกนักบวชผู้ใหญ่
ของกินก็นิดเดียว อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะอิ่มได้ยังไงเนาะ
อร่อยหรือไม่อร่อยข้าก็ยังเห็นเองชอบมาขอของกินข้าอยู่นะ <laughs>
ว่าไงนะ บ้านข้ารวยนะ ข้าอยากกินอะไร พ่อแม่ข้าก็หาให้ข้ากินตลอด เจ้านั่นแหละ ชอบขอตังค่า
กับอีกแค่ตังค์นิดหน่อย ค่าขนมข้ายังแพงกว่าตั้งเยอะ
เออ สองคนนี้จะทะเลาะอะไรกันแบบนี้นะ
อะไรนะ ขนมเองแพงเนี่ยนะข้าจะบอกให้นะ ขนมเองอะไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
อ้าว แล้วเองขอข้ากินทำไมล่ะ
ก็เองอะชอบขอตังค่าทำไมล่ะ
ราหุลรออะไรอยู่ เราต้องกลับแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ เราขอตั้งมั่น และปรารถนาอธิษฐานจิตว่า เราจักเป็นผู้มันและเพียรศึกษา หาความรู้ที่เป็นกุศลทั้งหลาย เป็นประโยชน์ทั้งหลายในพระพุทธองค์ และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เหมือนดั่งเม็ดทรายที่หาประการไม่ได้ โอ้ นั่น พระพุทธองค์เสด็จมานี่ ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย พระพุทธองค์มาเยี่ยม ต้องรีบไปเตรียมอาสนะและน้ำล้างพระบาทแล้ว ฮึบ น้ำล้างพระบาทวางตรงนี้
สบายดีไหมลาหุน อยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
สบายดีพระเจ้าค่ะ วันนี้พระองค์ไม่มีกิจอันใดหรือขอรับ จึงได้มาเยี่ยมกระหม่อม
ก็ตั้งใจมาเยี่ยมลาหุนนี่แหละ
พระเจ้าค่ะ
ลาหุน เธอเห็นน้ำที่เหลืออยู่ในขันนั่นไหม
เห็นพระเจ้าค่ะ เหลืออยู่นิดเดียว
รู้ไหมว่าการสนทนาที่มีคำพูดต้องโกหกกันและกันนั้น แม้เพียงนิดเดียว ก็เหมือนน้ำที่เหลืออยู่ในขันนั้น ที่ไม่ควรแก่ผู้ที่มีคุณธรรมเลย
พระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าตถาคตเอาขันเทน้ำออกล่ะ
หมายถึงอะไรหรือพระเจ้าค่ะ
ก็เหมือนผู้ที่ชอบโกหก ที่คนอื่นไม่ต้องการที่เอาไปทิ้งเสีย
ขอรับ พระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าตถาคตคว่ำขันล่ะ ก็เหมือนผู้ที่ชอบพูดโกหก ที่เขาคว่ำไว้ ไม่ยังประโยชน์นำไปใช้แล้ว และเมื่อตถาคตหงายขันขึ้นมาอีกล่ะ เธอเห็นอะไรไหม
ไม่มีอะไรในขันแล้วพระเจ้าค่ะ
ฉันนั้นแหละ มันคือความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไร หรือประโยชน์อะไรในการต้องพูดโกหกเลย ทั้งสี่อย่างนี้ ให้รู้ว่าการโกหกทั้งหลายจึงไม่สมควร ทั้งนี้การโกหกจะยังนำเราไปสู่อกุศลทั้งหลาย ที่จะนำพาจิตใจของเราไม่ละอายต่อบาป และตถาคตไม่เคยเห็นเลยว่าผู้ที่ชอบโกหกนั้น จะยังรักษากุศลในจิตใจได้ ดังนั้น เธอจงสำรวมวาจานี้ให้ดีเถิด
อย่างนี้เองพระเจ้าค่ะ
ลาหุน เธอเห็นแว่นที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนั่นไหม
เห็นพระเจ้าค่ะ
เธอเห็นประโยชน์อันใดในแว่นนั้น
เอาไว้ส่องหน้าพระเจ้าค่ะ
นอกจากนั้น เธอเห็นและพิจารณาอะไรไหม
พิจารณาเห็น ตา จมูก ปาก พระเจ้าค่ะ
ถูกแล้ว แต่ตอนเวลาที่เธอส่องอยู่นั้น ให้เธอพิจารณาลึกเข้าไปในกาย ในวาจา และในใจด้วย พิจารณาอย่างไร เมื่อเธอมองเห็นกาย ก็ต้องพิจารณากายให้สำรวม เมื่อเธอจะพูดจา ให้พิจารณาในวาจาที่เป็นประโยชน์ พูดไพเราะอ่อนหวาน พูดแต่ความจริง แล้วให้พิจารณามองลึกลงไปในจิตของเธอว่า ใจเราจะไม่คิดไม่ดีที่เป็นอกุศลทั้งหลาย จงคิดแต่สิ่งที่เป็นกุศลดีงามนี้ไว้เถิด
ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะจำไว้ และนำไปปฏิบัติในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์พระเจ้าค่ะพระพุทธองค์จะเสด็จกลับแล้วหรือขอรับ
ยังสิ ยัง เราไปเดินเล่นในป่าเวฬุวันนี้ก่อน
ดีจัง ดีจัง ไปเดินเล่นด้วยกันพระเจ้าค่ะ